ประเพณีหนึ่งซึ่งมีความสำคัญ คืองานนมัสการหลวงพ่อพระไสย
จังหวัดหนองคาย
กำหนดการในช่วงวันปีใหม่ไทย
ร่วมกับวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ขอเชิญกราบขอพรหลวงพ่อพระไสยงานเทศกาลตรุษสงกรานต์อีสานหนองคายสมโภชสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยประจำปี 2565 13-17 เมษายนนี้ณ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ ของตรุษสงกรานต์ ที่วัด เมืองหนองคายริมโขงเสียงระนาดร้องวง
วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
สลับกัน ของเพนดังตุ้มเสียงของหมู่กังวาน
12 เมษายน 17 นาฬิกาพิธีบวงสรวงฟ้อนถวายหลวงพ่อพระไสย 13 เมษายน
เสียงเทศเสียงนั้น สถานสะเทือนสะเทือนน้อง
7 นาฬิกาทำบุญตักบาตรสงกรานต์ 9 นาฬิกาพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากพระอุโบสถแห่รอบพระอุโบสถ 3 รอบ 12 นาฬิกา 9 นาทีเคลื่อนขบวนแห่หลวงพ่อพระไสยรอบเมือง
คา คน ทั้งภาคทั้งลาวทั้งไทยไอ้น้องสองฝ่ายบูชาต่อตักของซอยตุ่มหัวงาน
18 เมษายน 8 นาฬิกา9 นาทีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถ 10 นาฬิกาบายศรีสู่ขวัญพระภิกษุสามเณร
ส่งน้ำทานหลวงพ่อพระไสย นโพชัยวัดนมัสการหลวงพ่อ ด้วยสุดอ่อยอ่อนนา ด้วยดวงใจบริสุทธิ์ผุดพองไหวพระพิทองเสียงดนตรีกันสู่หวังผิวเสียงไทย
18 นาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์หลวง ตลอดการจัดงาน
ชายและชายต่างมาห่วมเอาบุญ
13-17 เมษายนร่วมทำบุญกุศลสะเดาะเคราะห์ห่มผ้าพระธาตุอรหันต์บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ไปมุ่งทอด มาขอพรในงานไหวหลวงพ่อพระใจด้วยใจสดชื่นนอกจากได้บุญแล้วก็ยังคึกคืน
น้ำอบน้ำหอมผ้าป่าลอยฟ้าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพระไสยตักบาตร 108 ถวายสังฆทาน
ไอ้เรื่องรื่นแฟ น
13-17 เมษายนนี้อย่าลืม งานเทศกาลตรุษสงกรานต์อีสานหนองคาย
เป็นสองฝั่งของเชิญ
สมโภชสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยประจำปี 2565 และร่วมปฏิบัติตามมาตรการคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดหนองคายอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่เชื้อของโรคติดต่อไวรัสโควิด -19
หลวงพ่อพระไสย ทางใจไทยเราคอย ได้ ก็จึงจะแจ้ง รวมตะแคงเอาบุญนำ ธรรมเนียมไทยเราเฮานั้น ธรรมเนียมไทยเราเฮานั้น หลายงานที่เฮารวมมีส่วนไหวพ่อพระไสยไผกะตั้งอยากส่วน